อังเดร โอนาน่าว่าที่มือหนึ่งคนใหม่ผีแดง หลังปล่อยให้แฟนบอลทีมอื่นชิงพื้นที่หน้าหนึ่งทยอยเสริมทัพกันอย่างคึกคัก ในที่สุดแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็เข้าสู่ตลาดซื้อขายเสียที หลังประกาศคว้าตัวเมสัน เมาท์ มิดฟิลด์ตัวรุกดีกรีทีมชาติอังกฤษของเชลซีเข้ามาเป็นแข้งใหม่คนแรกในซัมเมอร์นี้ ดีลของดาวเตะวัย 24 ปี จบลงที่ค่าตัว 55 ล้านปอนด์พ่วงออปชั่นอีก 5 ล้านปอนด์เซ็นสัญญายาวไปถึงปี 2028 รับค่าเหนื่อยสูงถึง 250,000 ถึง 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ขึ้นอยู่กับโบนัสผลงานในสนาม อย่างไรก็ตามมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของผีแดงในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ โดยหลังจากปิดดีลเมสันเมาท์ได้แล้ว คาดกันว่าตำแหน่งต่อไปที่พวกเขาต้องการคงหนีไม่พ้นตำแหน่งผู้รักษาประตู หลังดาบิดเดเกอากลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์หลังหมดสัญญากับทีมยุติบทบาทที่เฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดมาอย่างยาวนานถึง 12 ปี รับใช้สโมสรมากกว่า 500 นัด เงื่อนไขทุกอย่างมีเหตุและผลรองรับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเหนื่อยระดับตัวท็อปของสโมสร ที่แม้ว่าเจ้าตัวจะยอมลดลงมาแล้ว แต่ทีมก็ยังเล่นแง่ที่จะต่อราคาอยู่เลยไหนจะเรื่องในสนาม แม้จะมีลีลาการเซฟที่ยอดเยี่ยม คว้ารางวัลถุงมือทองคำของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา หลังเก็บไปถึง 17 คลีนชีทแต่การเป็นผู้รักษาประตูสมัยเก่าที่ใช้เท้าได้ไม่ดี เคยมีข้อผิดพลาดให้เห็นอยู่หลายครั้ง แน่นอนว่ามันไม่สอดคล้องกับสไตล์การทำทีมของเอริกเทนฮากที่อยากให้ผู้รักษาประตูมีส่วนในการสร้างเกมตั้งแต่แนวรับลำพังตัวเลือกที่เหลืออย่างทอมฮีตันก็ไม่ดีพอที่จะขึ้นมาเป็นมือหนึ่งคนใหม่ ส่วนทางดีนเฮนเดอร์สันนายทวารสัญญาเช่าก็ดูไม่เข้าตา ในวันที่ไม่มีเดเกอาขวางทางแล้วก็ไม่เห็นมีรายงานข่าวเลยว่าเขาจะถูกดันขึ้นมาทดแทน ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่บรรดานายทวารชั้นนำทั่วยุโรปจะทยอยมีชื่อมาพัวพันกับแมนยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นดาวิดลายาจากเบรนท์ฟอร์ด จอร์แดนพิกฟอร์ดของเอเวอร์ตัน เดียโก้คอสตาจอมหนืดปอโต รวมถึงจอร์จี้มามาดัสวิลี่นายด่านดาวรุ่งบาเลนเซียทว่าดูเหมือนผีแดงจะเลือกได้แล้วว่าพวกเขาต้องการใครเข้ามาเป็นมือหนึ่งคนใหม่ โดยในสัปดาห์นี้คนที่มาแรงที่สุดคงหนีไม่พ้นอันเดร โอนาน่าผู้รักษาประตูชาวเคเมรูนของอินเตอร์มิลาน โดยรายงานล่าสุดจาก The Athletic ระบุว่าแมนยูไนเต็ดได้เปิดฉากยื่นข้อเสนอทาบซื้อโอนาน่าแล้วที่ค่าตัว 40 ล้านยูโร พ่วง add-on 5 ล้านยูโร ซึ่งยังต่ำกว่าที่อินเตอร์ตั้งไว้ 60 ล้านยูโร ดูแล้วดีลแรกคงถูกปฏิเสธแน่ๆ แต่เชื่อว่าทีมของเอริกเทนฮากคงจะสู้ต่อ เพราะดีลนี้โอกาสจบลงด้วยดีมีสูง ทีมงูใหญ่ยินดีขายถ้าได้ราคาถูกใจ ส่วนนักเตะก็มีใจพร้อมที่จะมาเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด เปรียบเทียบกับตัวเลือกอื่นๆที่มีข่าวส่วนตัวมองว่าโอนาน่าคือตัวเลือกที่ดีที่สุดที่ตามการคาดเดาน่าจะปิดดีลไว้ราวๆ 40-45 ล้านปอนด์ซึ่งในตัวเลือกอื่นๆก็ถูกปักป้ายในราคาที่ใกล้เคียงกันไหนจะเรื่องวัยปัจจุบันโอนาน่าอายุ 27 ปีเท่ากับดาวิด รายาถือว่าอยู่ในช่วงพีคของอาชีพพอดีแต่นายทวารจากเบรนท์ฟอร์ดเล่นแต่ในอังกฤษไม่เคยลุยสโมสรยุโรปเลยแถมในทีมชาติสเปนก็เป็นเพียงตัวสำรองเท่านั้นเรื่องประสบการณ์โอนาน่ากินขาดแถมผลงานล่าสุดก็โดดเด่นพาอินเตอร์เข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเก็บได้ถึง8 คลีนชีตตลอดรายการน่าเสียดายที่ไม่ถึงฝั่งฝันพลาดท่าแพ้แมนซิตี้ไปแบบน่าเสียดายนอกจากการเซฟไว้ใจได้แล้วข้อสำคัญเลยคือนายทวารชาวเคเมรูนได้รับคำชมอย่างมากคือเรื่องของการใช้เท้าโดยเฉพาะเกมนัดชิง UCL ที่เล่นได้อย่างโดดเด่นมีการจ่ายบอลที่แม่นยำช่วยแก้เพสซิ่งช่วยสร้างเกมจากแนวรับได้แบบสบายๆเป๊ป กัวดิโอลานายใหญ่ของเรือใบสีฟ้าถึงขั้นออกปากชมเลยว่าผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมที่สร้างตำแหน่งในการขึ้นเกมมันดีจริงๆโอนาน่าทำให้เป็นเรื่องยากมากที่จะกดดันสูงใส่พวกเขาคุณไม่สามารถกดดันผู้รักษาประตูได้อย่างเหมาะสมเลยอีกหนึ่งจุดที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือโอนาน่ามีความสัมพันธ์อันดีกับเอริกเทนฮากเคยร่วมงานกันสมัยที่อาแจกอยู่ในชุดลุ่งโลดเข้าถึงรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2019 สมัยที่โอนาน่ามีปัญหาโดนแบนยาวถึง 9 เดือนเนื่องจากใช้สารต้องห้ามกุนซือวัย 53 ปีก็เป็นคนที่ให้โอกาสเขากลับคืนสู่ทีมคอยปกป้องเขาจากเสียงวิจารณ์และยกย่องเขาเป็น Masterful Goalkeeper หรือผู้รักษาประตูผู้เก่งกาจเช่นเดียวกับลิซันโด มาร์ติเนสก็เล่นทันกันที่เนเธอร์แลนด์ดังนั้นเรื่องการสื่อสารการปรับตัวการเล่นตามแท็กติกดูแล้วน่าจะทำงานร่วมกันได้อย่างไม่ยากเรียกว่าอยู่ในโหมดสำเร็จรูปซื้อมาแล้วกุนซือเอาไปใช้งานได้ทันทีเลยด้วยซ้ำผีแดงในยุคของกุนซือเอริกเทนฮากเวลาล็อกเป้าเสริมทัพไปที่ใครมักจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆต้องมีดราม่าลากยาวเป็นซีรีส์ส่วนใหญ่ก็มักจะสมหวังยกเว้นนักเตะไร้ใจอย่างเฟรกี้เดยองที่จีบยังไงก็จีบไม่ติดที่เหลือทั้งริซานโดมาร์ติเนสและอันโตนีก็ต้องดีลกันสักพักใหญ่ๆไม่เว้นแม้กระทั่งเมสันเมาท์ที่ยื่นข้อเสนอถึง3ครั้งกว่าจะบรรลุข้อตกลงมาได้งานนี้ส่วนตัวมองว่าสาวกเลดเดวิลมีลุ้นกับดีลนี้เลยและน่าจะคาดหวังสูงได้เลยว่าอังเดร โอนาน่ามีโอกาสที่จะเข้ามาเป็นมือหนึ่งคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด